กลิ่นโพงไพรนิดนึงนะ
<laughs> ทำไมคำพูดเรามันดูไม่น่าใช้น้ำหอมเลยพงไพร
<laughs> หลังจากนั้นปุ๊บก็ทุกคนก็ซื้อของขวัญวันเกิดเป็นตัวนี้
ดูแบบดู
ดูแบบงูรัดคอ
<laughs>
อันนี้ถ้าซื้อนี้คือปุ๊บคือหยุดซื้อแล้วอะ
ตังค์หมดครับ
ใช่ คือจำได้ว่ามีผู้ชายที่เคยชอบอะเราเดินผ่านแล้วแบบ
ใส่
กลิ่นนี้ดีอะ
และนี่ครับคือแขกรับเชิญของผมครับน้องพตเตอร์ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยและนี่ก็คือน้ำหอม5ขวดที่
อันนี้ <laughs> น้ำหอม 5ขวดที่เป็นแบบว่าใช่
เขาใช้ เอาจริงๆนะตอนที่พตเตอร์บอกว่าใช้แค่5ขวดผมบอกไม่จริงอย่ามาหลอกกันคนเรามันจะมีน้ำหอมแค่5ขวด5กลิ่นมันเป็นไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยจริงๆแล้วเป็นคนรักน้ำหอมคือตอนเด็กๆอะชอบสะสมชอบซื้อน้ำหอม
อืม อ๋อ
แต่ทีนี้มีปมแบบว่าเหมือนกับโปรโมชั่นมันเร้าใจไงก็ซื้อแบบในปริมาณที่แบบ
อ่าฮะ โอเค
200 ml อะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันใช้ไม่หมด
อ่า ล้นล้นมันล้น
เออ อย่างอันเนี้ยตัว Dior ตัวเนี้ยก็คือแบบว่าพอมันบอกว่าเป็นแบบ
ครับ
best seller ใช่ไหมก็โอเคก็ซื้อแล้วก็บอกว่าเออเราชอบกลิ่นนี้จัง
อืมใช่ โอ้โหนี่มันย้อนมาถึงว่าคุณซื้อน้ำหอมนี่คุณไม่ดมด้วยซ้ำนะ
ไม่คือ
คือเหยื่อการตลาดเลยนะ
<laughs> ไม่
อ๋อเป็น best seller BA บอกยังไงเหรอ
ไม่คือมันเป็น best seller แล้วแบบเออโอเคเราก็แบบอยากจะต้องใช้
เออ อ่า
ทีนี้หลังจากนั้นปุ๊บก็ทุกคนก็ซื้อของขวัญวันเกิดเป็นตัวนี้เพราะฉะนั้น move on จากสิ่งอื่นไม่ได้
อ๋อเพราะมันเหมือนมันเป็นน้ำหอมที่เป็นกลิ่นประจำตัวเราไปแล้วแสดงว่าคุณน้ำหอมขวดแรกที่คุณซื้อเนี่ยจะเป็นอย่างนี้แล้วป่ะ Dior Sauvage
ไม่คนแรกซื้อตัวนี้
อ๋อซื้อ Bleu de Chanel ก่อน
ใช่ เราเริ่มราคาแพงก่อน
Bleu de Chanel เนี่ยแม่งเป็นน้ำหอมที่ทุกคนน่าจะมีเป็นขวดแรกๆเลยเนาะเดี๋ยวเราดมไปด้วยพูดไปด้วยเพราะว่าพัดเองก็อาจจะไปใช้ขวดอื่นจนลืมกลิ่นแล้วมั้ง
ใช่ อืม อืม เป็นผู้ชายใส่สูทอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เดี๋ยวลองดม จริงๆอ่ะมันเป็นกลิ่นที่ใส่สูทก็ได้หรือใส่ชุดธรรมดา
คือจำได้ว่ามีผู้ชายที่เคยชอบอ่ะเราเดินผ่านแล้วแบบ กลิ่นนี้ดีอ่ะ
เออกลิ่นมันหอมง่ายกลิ่นมันหอมง่าย
ใช่
อ่ารู้สึกว่ามันสบายสบายอย่างนี้พัดใช้ไปไหนครับ
ผู้ดีกลิ่นผู้ดี เพราะว่าออกงานครับ
ไปเที่ยวนับเป็นออกงานไหมครับ
ภาษีสังคมเยอะ
<laughs> ไปเที่ยวนับเป็นออกงานไหมเออแบบไปพบปะเจออย่างนี้นับเป็นออกงานป่ะไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่ใช่ออกงานคือแบบว่าจะต้องแบบใส่สูทไปงานจริงจังอะไรอย่างเงี้ยทางการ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 
อ๋อ ทางการทางการหน่อยอ๋อโอเคโอเค แล้วถ้าไปออกงานแบบกลางคืนไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยอันนี้เราใช้กลิ่น
เราว่าตัวนี้ได้
เข้มขึ้นมานิดนึงเข้มขึ้นมานิดนึง
ใช่เพราะว่ามันอยู่นาน
เออ
มีความรู้สึกงั้น
รู้สึกว่ามันเข้มกว่า
ใช่
คืออย่างนี้เราแทรกเกร็ดความรู้นิดนึงเนาะ
ครับ
กลิ่นของสองอันเนี้ยมันมีความใกล้เคียงกันคือแม่งสดชื่นเนาะแต่มันไม่ได้สดชื่นแบบ
อืม
citrus คือส้มมากๆเท่าไหร่แต่มันเป็นสดชื่นแบบเขาเรียกว่ามันคือ
อืมอืม
patchouli คือพิมเสน
นี่พอบอกพิมพ์เสนคือแบบพยายามดมหาพิมพ์เสน
เออ
<laughs> ไม่ใช่มันเจือจางไปแล้ว
มัน ยังไงดีมันเหมือนเป็นความสดชื่นแบบพิมเสนการบูนนิดนึงแต่เขาใส่มาไม่เยอะพิมเสนส่วนใหญ่จะเป็น
อ่า
base note แต่
อ่า base note
มันมีเหตุผลที่ทำให้สองอันเนี้ยมันลิงก์กัน
เฮ้ยเราก็ดูมีความรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เอ อมันลิงก์กันมันไม่ใช่ top note ถูกต้องเลยเฮ้ยพอตเตอร์เก่ง
อ่าอ่า ไม่ไปเรียนปรุงน้ำหอมมาไงก็พอเข้าใจแบบพอเข้าใจกลิ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไหนเล่าซิเรียนปรุงน้ำหอมเขา
เอาดีๆเหมือนคืนอาจารย์ไปหมดแล้วอะ
เราเคยเห็นนะผมเคยเห็นคอร์สที่เป็นคอร์สวันเดียวจบใช่ไหมครับแล้วก็เขาก็จะมีหลายๆสารละลาย
อืม มีกลิ่นให้ดมเยอะ ใช่มีกลิ่นให้ดมเยอะแล้วเขาก็ให้รู้จักแบบว่าอันนี้คือ top ต้องมีแบบ base note แล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่งอ่ะเพื่อที่จะมาถึงจะมาเป็นองค์ประกอบของน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค
ใช่ป่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วคนที่ชอบผมว่าไปเรียนน่าจะดีมันเป็นผมว่ามันเป็น experience ที่สนุกแล้วกันอย่างน้อยเหมือนเราได้
ใช่ใช่
test จมูกนี่นะกลิ่นมะลิ
อืม
ดอกไม้ขาวก็จะเป็นกลิ่นแบบนี้
อืม มดยงมดยอบอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออ
เออ ซึ่งเขาก็จะมีสารละลายเยอะแต่ในการทำน้ำหอมของ
อืม
perfumer จริงๆที่เป็นอุตสาหกรรมหลักๆเลยอ่ะ
อืม ครับ
เขาก็จะคุยกันเป็นโมเลกุลละ
อืม
เขาจะไม่ได้คุยกันเป็นกลิ่นแบบดอกมะลิละเขาก็จะคุยกันเป็นโมเลกุลนี้โมเลกุลนี้โมเลกุลนี้แล้วก็จะมีข้อกำหนดของ
อืม
EFSA ว่าแบบสารละลายตัวนี้ห้ามใส่เกินกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่ง
อืม
advance มากผมก็ไม่รู้แต่ผมฟังพวก
อืม
perfumer เขาเล่าให้ฟัง
อ๋อ
เราก็ลักจำความรู้มาแล้วรู้สึกว่าแม่งเป็น ข้อมูลที่หาได้ยากมากในประเทศเราอ่ะ
อืม
ถ้าปลูกข้าวสิง่ายบ้านเรา
เนาะเพราะว่าแบบคนแบบรู้เรื่องน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้าใจถึงมันจริงๆอ่ะน้อยเนาะ
ใช่น้อยแล้วก็หาข้อมูลก็ยากเพราะบ้านเรามันไม่ใช่เมืองน้ำหอมแบบยุโรปหรือฝรั่งเศสเนาะดังนั้นพวกสารละลายทุกทั้งหมดอ่ะก็ต้อง
อ่า อ่าอ่า
import เข้ามา
บ้านเราก็มีแค่ตัวที่แบบว่าดมแล้วไม่ได้กลิ่นเลยก็คือกาแฟ <laughs> เพื่อดับกลิ่นน้ำหอมอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแต่จริงๆเวลาผมดมน้ำหอมเยอะๆอะกาแฟช่วยผมไม่ได้เว้ย
<laughs> ทำไมอ่ะไม่ตัดเหรอ
ไม่ตัดแค่รู้สึกว่าต้องพักแล้วเดินออกมาจากตรงนั้นแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์
อ๋อ
คือไม่สามารถ
บางทีมันไม่สามารถแบบ
เอาไม่อยู่แล้วกันเนาะมันเอาไม่อยู่
อืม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 
อ่ะอันนี้กลิ่นแรกเป็นกลิ่นที่แม่งซื้อง่ายขายคล่องเอาอย่างนี้แล้วกันเบื่อไปปล่อยมือสองก็แป๊บเดียวก็ขายได้อะเป็นกลิ่นที่ทุกคนจะควรจะต้องมีแล้วก็แจ๋วว่ะที่เป็นขวดแรกที่พตเตอร์เลือกนะ
อ่ะ ใช่ อืม อืม ครับ
ถือว่าโอเคไม่ได้เป็นเหยื่อการตลาดขนาดนั้นนะ
จริงไหม
ก็ถือว่าเขาใช้กัน
คือน้ำหอมขวดแรกๆแบบในชีวิตเลยนะจำได้ว่าเป็นแบบ ยี่ห้ออะไรวะ ฟ้าฟ้าเออดาวินดอฟใช่
Davidoff Cool Water
<laughs> กับ CK กับ CK CK1 อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันผมก็นั่นแหละ CK1 CK Summer ต่างๆอ่ะ
เออใช่ใช่
แล้วก็ Davidoff Cool Water เหมือนกันเลยแล้วก็ค่อยๆมาเริ่มเพราะเฮ้ยมันแพงกว่าเยอะ
ใช่ อืม
คือ Davidoff เนี่ยน่าจะ 2,000
อันนี้ถ้าซื้ออันนี้คือปุ๊บคือหยุดซื้อแล้วอ่ะ
ตังค์หมดครับ
ใช่
<laughs> น่าจะมีถ้าขวดไซส์ปกติต้องมี 6,000นะพอๆกันครับ
อืม
Chanel Dior
ใช่
คือเขาดีมากอ่ะเดี๋ยวเรามาพูด Dior ก่อนแล้วเราขมวดรวมทั้งสองอันทีเดียว
ใช่ อ่า
Dior เนี่ยรู้สึกว่าเข้มกว่าแต่อันนี้ concentration ของ Putter เป็น Eau de Toilette
อืม
ก็ Eau de Toilette Eau de Parfum Parfum Extrait นะ
อืม
ผมว่า Eau de Toilette เหมาะกับบ้านเราไม่เข้มไป
มันหมายความว่าไง
คือ เวลาเราทำน้ำหอมเราจะมีเอาสารละลายที่พัตเตอร์ไปเรียนใช่ไหมครับแล้วก็ไปผสมกับแอลกอฮอล์ก่อนใช่ไหมการสัดส่วนที่ผสมสารละลายกับแอลกอฮอล์คือสัดส่วนที่เป็นคนเป็นนิยามที่บอกว่าคุณเป็น
อืม อืม ครับ อืม
ความเข้มข้นระดับไหน Eau de Toilette คือประมาณ
อืม
5-7%
5-7% ก็คือน้ำมันผสมอ๋อโอเค
ใช่ของสารละลายใช่แอลกอฮอล์90 กว่าเกิน
อืม
10 บวกบวกก็จะเป็นeau de parfum
อืม
เกินเป็น
ฉุนฉุนใช่ไหม
มันจะเข้มแล้วกันแต่ไม่ได้แปลว่าเปอร์เซ็นต์เยอะๆจะติดทนกว่าเสมอไปนะเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังต่อ
อืม อืม
ในระหว่างดมไปด้วย Dior Sauvage ครับ นี่ตั้งแต่มีกระแสของจอห์นนี่เดปที่เขามีข่าว เขาขายดีขึ้นนะจ๊ะไม่งี้เรากำลังพูดถึงกระแส
จริง
global
อ่าโกโบ
เขาบอกว่าทุกๆ 8 วินาทีไม่แน่ใจนะ ขายได้ 1 ขวด
อืม
8 วิ 1 ขวด 8 วิ 1 ขวดทั่วโลก
อืม
แล้วก็เฮ้ยเอาเงินไปไว้ไหน
อืม ไม่แต่ว่าคือมันเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ไง
มันดูจอห์นนี่เดปอะ
อืม
หรือเราโดนภาพจอห์นนี่เดปหลอกหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้สึกว่ามันดูจอห์นนี่เดปมาก รู้สึกแมนกว่าตัวเนี้ย คือตัวนี้ดู light กว่า
ใช่
ผู้ดีกว่า
อ่าใช่ใช่
ตัวนี้ดูมีรอยสักนิดนึง
อืม
ดูแบบดู
ดูแบบงูรัดคอ
<laughs> Dior Sauvage
เห็นภาพเลยตอนเนี้ย
เห็นภาพเลย
คือคลิปนี้ insert ภาพไม่ได้ใช่ไหม
insert ได้แต่ไม่รู้ว่า reference จะถูกหรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
Dior Sauvage เบอร์หนึ่งครับมันเหมือนกัน
ครับผม อืม
ข้อดีของเขาคือแม่งหอมจริงหอมง่ายติดทนอย่างที่พัตเตอร์บอกแต่ข้อเสียคือคนใช้เยอะ
อืม ครับ
แย่เหมือนกันเนาะ
ใช่
เนาะ
กลิ่นซ้ำกันคือเรียกว่าเดินพารากอนหรือเดินเซ็นทรัลเวิลด์คือโอ้โห
เออใช่
กลิ่นแบบไปหมด
มันแย่ตรงนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วกลิ่นมันหอมเลยนะ
พัดรู้สึกว่า ตัวเนี้ยเวลาฉีดแบบฉีดครั้งแรกแบบฉีดแบบเหมือน
อือหือ
top note
อือหือ
กลิ่นที่ได้ยินอ่ะเหมือนกลิ่นที่ได้กลิ่นก่อนเลยอะมันเหมือนกลิ่นทั่วไป
โอเคโอเค จะเรียกว่า น้ำหอม basic แล้วกัน
อืมอืม
แต่ ยังไงดี ผมว่าน้ำหอม basic มันย้อนกลับมาหาขวดเขาไงว่าเขาขายดี
อืม
คนเลยใช้เยอะ
อืม
มันเลยกลายเป็น basic ของทุกคนสองขวดแรกเปิดมาแบบเป็นผู้ชายแบบทั่วๆไป
อืม
ดูเป็นไม่มีพิษมีภัยใช้งานได้ง่ายแล้วก็หาซื้อง่ายๆ
อืม
ต่อมาอีก 3 ขวดเนี่ยเริ่ม niche มากขึ้นจะเรียกว่า
เริ่มยากแล้ว
niche มากขึ้นเนาะน้ำหอมมันแบ่งเป็นดีไซเนอร์
<laughs> ครับ
แล้วก็ niche ใช่ไหมครับดีไซเนอร์คืออะไรก็ตามที่ทำเสื้อผ้ามาก่อนทำกระเป๋ามาก่อน
อืม อืม
แล้วค่อยทำน้ำหอม เขาจะเรียกว่า
อืม
designer fragrance
อืม
แต่แบรนด์ที่ทำแต่น้ำหอมอย่าง Jo Malone London อาจจะถูกเรียกว่า
อืม
niche
อืมอืม
เขาอาจจะคัดสรร structure มากกว่า คัดสรรโน้ตมากกว่า
ใช่
Tom Ford เนี่ยผมว่าก้ำกึ่งมาก ผมเรียกว่าไฮบริดแล้วกัน
อืม
เราเริ่มต้นจาก Jo Malone London กันนะ
ครับโอเค
อันไหนอะที่ใช้บ่อยกว่าครับ
เพราะว่าตัวนี้ครับ
English Pear Freesia
ใช่แต่พอตอนได้ตัวนี้ก็คือแบบว่าใช้ตัวนี้เลยนะ
แต่มันไม่เหมือนกันนะ
<laughs> เออใช่แต่ตัวนี้มันหอมด้วย
เออ
ด้วยด้วย ด้วยอะไรอ่ะ
pear pear fruity fruity
เออแพเออ fruity fruity รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ผู้หญิงมากแต่ว่าผู้ชายก็แบบเออ
English Pear and Freesia ครับผม
แต่ ก็ผู้หญิงนะ
ตอนแรกเลยนะ ผมก็เข้าใจว่าผู้หญิงต้องซื้อเยอะว่ากลิ่นมันค่อนข้างแพ
<laughs> อืม อืมอืม
มากๆนะ แต่ไปถามที่ BA
ผู้ชายเหรอ อืม
คนที่ซื้อเยอะอ่ะคือผู้ชาย
เขาซื้อไปฝากแฟนเปล่า
เขาบอก 70%คือผู้ชายซื้อ อันนี้เป็นไปได้ แต่ว่ามันก็ไม่ควรถึง
อืม
70%ไง
ไม่มันเป็นกลิ่นแรกไงกลิ่นแบบกลิ่น basic ของแบบ Jo Malone เลยหรือเปล่า
เอ ออาจจะเป็นไปได้เขาบอกว่าData ของเขาอะคือผู้ชายนะที่ซื้อไม่ใช่ผู้หญิง
อืม เออ
70%ต่อ 30 อันนี้คือ
อืม
Data อัปเดตปีที่แล้วกลางปีก็เฮ้ยก็ตกใจ
อืม
ต่อให้จะซื้อฝากก็เถอะแต่ผู้ชายจะเป็นคนดีซื้อฝากเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
คือทีแรกอะรู้สึกว่า Jo Malone อะเป็นแบรนด์ที่แบบแตะต้องถึงยากอะพอโตขึ้นมาถึงได้แบบมีโอกาสได้รู้สึกว่าจะได้ลองใช้แหละ
อือฮึ ยากเพราะอะไรเอ่ยนี่ต้องถามขยี้หน่อย
มันไม่ค่อยได้มีขายตามแบบอย่างเราเป็นเด็กต่างจังหวัดมั้ง
อ๋อ
อืมแล้วรู้สึกว่าเพิ่งได้ดมมันจริงๆตอนที่แบบเข้ามากรุงเทพแล้วพอแบบอายุแบบ สัก 25หน่อยอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้แบบ
อ่า ผมก็เคยนะ 25หมายถึงอายุ25ผมก็เคย
ใช่ไหม เออ
นานแล้วตอนนั้นยังไม่มี e-shopping เลย
<laughs> ไม่ก็
<laughs> ชีวิตแม่งลำบากมากโอเคโอเค
เออใช่มันยากจริงๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบว่าแบรนด์น้ำหอมน้ำหอมอ่ะ
เออ มันดู British มัน
แล้วแบบ คือมันเป็น Jo Malone London อ่ะอืมดมแล้วต้องมีความแบบนึกถึงแบบกลิ่นแบบฝนที่ลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าอยากจะนึกถึงตามนะไม่เคยไปอะเด
นะ <laughs> เอายังไงดี
อะไรอย่างเงี้ย
VR
แต่ก่อนนะครับ Jo Malone คือชื่อคนทำ
อืม
แล้วก็เขาอะออกไปทำแบรนด์ตัวเองคือเขาขายเนาะแล้วก็จะมีแบรนด์โจอะแยกไปแล้ว
อืม Live in London เนาะ อืมอืมอืม
แล้วก็ Jo Malone ก็เลยกลายเป็น Jo Malone London แล้วถูกซื้อไปแล้วก็มาทำเป็น
อืม อืม
commercial ในทุกวันนี้ดังนั้นความ
อืม
niche จากตอนที่เขา ดั้งเดิมอะ
อืม
จนมาถึงตอนนี้มัน commercial ขึ้นเยอะ
อืม
เริ่มมีสาขาเยอะขึ้นเริ่มมี distributor ที่จริงจัง
อืม เออแล้วพอรู้สึกว่าถ้าจะต้องนึกถึงดอกไม้แบรนด์ที่แบบทำน้ำหอมแล้วเป็นแบบดอกไม้ดอกไม้ Jo Malone
อืมอืมอืม เอออันนี้ถูกต้อง
อืม
ผมว่าเขาเป็นน้ำหอมที่ทำง่ายดมแล้วง่ายดมแล้วเข้าใจง่าย
อืมเข้าใจเข้าใจแล้วรู้เลยว่าอ๋อ
เออ หอมง่าย
อ๋ออันนี้คือกลิ่นนี้อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออใช่มันหอมง่ายเข้าใจง่ายใครใช้ก็รู้สึกว่าดูดีขึ้นมาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเอาอย่างนี้
เออ เออ
ถ้าให้เลือก Jo Malone London เนี่ย
อืม
แล้วเวลาเราใช้น่าจะใช้มานานพอสมควรแล้วรู้สึกว่ามันไม่ติดทนไหมมี
อืม
pain point ตรงนี้ไหม
มี
แล้วเราทำยังไงกับเขา
ฉีดเพิ่ม
ถูกแก้ไขแค่นี้เอง
<laughs> ใช่
คือหลายคนนะชอบคอมเมนต์ว่า
คือพกขวด
มันไม่ติดทนทำยังไงดีรู้สึกเสียดายเงินจ่าย6,000กว่าบาท
ใช่ ก็มีคอลเลกชันหนึ่งที่เป็นคอลเลกชันของอะไรนะลาเวนเดอร์
อืม
เราอะซื้อเลยเพราะว่ากลิ่นมันแรง
โอเคแต่ลาเวนเดอร์ไม่ใช่ทุกคนที่ใช้ได้นะบางคนจะไม่ชอบกลิ่นลาเวนเดอร์เออ
อืม ใช่แต่ว่ามันก็มีแบบ คือตอนฉีดแรกอ่ะ มันอาจจะแบบเข้าใจยากหน่อยเออ
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อย
ดมแล้วรู้สึกแบบอุ๊ยทำไมดูเป็นแบบ ไม่พูดดีกว่า <laughs> เออเออเออทำไมดูแบบดูเข้าใจยากเลยดีกว่าดูเข้าใจยากแล้วเมื่อไหร่มันจะจาง
เออ
แต่พอมันจางแล้วมันกลิ่นดีนะอืม
โอเคใช่ ใช่ถูกต้องมันบางอันต้องรอเวลายิ่งเราไม่คุ้นเคยครับมันไม่ใช่comfort
อืม
zone เราละ
อืมอืม
สมมติเราเคยใช้น้ำหอมแบบนี้แน่นอนว่าการเปลี่ยนมาเป็น
อืม
English Pear จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ก็ยากนะถ้าคนที่love at first sight คือชอบเลยคือจบเหมือนพัตเตอร์แต่ถ้าคนทั่วไปที่เขาไม่ได้มีความชอบแพร
อืม อืม
ชอบดอกไม้อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะต้องใช้เวลาเหมือนกันนะที่จะปล่อยเปิดใจให้เราได้แบบรับน้ำหอมกลิ่นใหม่ๆ
เข้าใจ อืม
อ่ะ Jo Malone London นะครับ
ครับ
pain point ที่เขาไม่ค่อยติดทนเนี่ยแต่ผมไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม
แก้ไขด้วยการเติมจบ
อืม
นี่เชื่อคุณพัตเตอร์
เออใช่
เออจะไปคิดอะไรเยอะ
หมดก็ซื้อใหม่แค่นั้นเองเออ
ใช่น้ำหอมไม่ได้หมดง่ายๆนะ
ใช่
คุณใช้นานเหมือนกัน
ยากจริง
กว่าจะหมดนะ
ใช่กว่าจะหมดฉีดเยอะไปก็ไม่ดีเออเห็นว่าอื
ใช่ใช่ใช่อ่ะ Jo Malone London ชอบคราวนี้เดี๋ยวเราเพิ่ม
ม ครับ
นิดนึงให้พอตอได้รู้
อืม
อย่างที่เราบอกไปว่า concentration ไม่ได้มีความหมายกับความติดทนของกลิ่น
ครับ อืม
สังเกตไหมว่าต่อให้กลิ่นที่อย่างเงี้ยแล้วเป็น concentration ที่แบบ
อืม
eau de parfum อ่ะ
อืม
ก็จะไม่ทนเท่ากลิ่นแบบ Dior หรือว่า Chanel
อืม
เพราะว่ากลิ่นของส่วนผสมของเขาอะแม่งเป็นโมเลกุลที่หนักเยอะกว่า
ส่วนผสมเหรอ อืม
อันนี้เป็น
อืม
fruity อาจจะหนัก แต่ว่ามี freesia ดอกไม้มี honey ต่างๆ มันไม่หนักเท่าเพราะมันไม่มี base note แบบ patchouli
ใช่ใช่ถ้านึกภาพที่แบบ Jo Malone แบบมี base note เป็นแบบ เหมือนสองตัวเนี้ยโอ้โหก็จะไม่ fruity ละ
ใช่แล้วก็จะติดทนมาก
อืม
แต่คราวนี้มันก็เลยมีที่มาที่แบบเนี่ยเขามีลายขวดสีดำที่เป็น intense
ใช่ เอออันนี้ไม่เคยลอง
เพราะว่าเขาอะจะเริ่มใช้ ingredient ที่แบบเข้ม
เพราะว่าเขาโดน pain point หรอ
หนัก เขาจริงๆอาจ
<laughs> เพราะว่าเขาต้องการเปลี่ยนมา
จะว่าเป็น pain point ไม่เชิง อาจจะเป็น pain point เฉพาะบ้านเรา
อืม
บ้านเราอะการจะจ่ายเงินซื้อ luxury product สักครั้งเรารู้สึกว่ามันต้องคุ้มหน่อย
อืมก็คืออยู่ทนนานว่างั้นเถอะ
อยู่ทนนานหน่อยแต่ว่าอยาก
ให้ใครเดินผ่านแล้วรู้สึกว่าเป็น Jo Malone
เช้าเย็นๆอะแล้วบ้านเราอะมันเบืองร้อน
อืม แดดไง
ใช่มัน
อืม
น้ำหอมมันจะกระจายตัวดี มันจะฟุ้งดีเนาะแต่ว่าเวลาโดนเหงื่อโดนอะไรมันก็หายไป
อืม อืม
เราจะคาดหวังว่าแบบจะทนเหมือนอยู่ใช้เมืองหนาวอะเมืองหนาวมันน้ำหอมมันอยู่มากกว่าเนาะ
เออ อืม
ไม่รู้สิแต่เราก็เลยรู้สึกว่าในข้อดีของเขาข้อเสียที่รู้สึกว่าไม่ทน แต่เรารู้สึกว่ามันหอมตั้งแต่แรกเนี่ยเป็นข้อดีที่บ้านอื่นก็ทำได้ยาก
อืม ใช่
English Pear Freesia คือ 3ขวดนี้ไม่ต้องแนะนำเลยนะทุกคนที่ดูอยู่น่าจะมีหมดแล้วอะอาจจะคิดว่าแบบพัตเตอร์
ครับผม เราเพลงไปเหรอ
คุณใช้อะไรอะ
<laughs> ไม่ไม่คือเป็นคนแบบชอบลองเหมือนกันแต่ว่าบางทีอ่ะก็สุดท้ายปุ๊บเหมือนอืมใช่
ใช้เหมือนเดิม รักใครรักจริงว่างั้น
ใช่เหมือนรองเท้าอ่ะเออ
<laughs> โอ้ย Tom Ford Neroli Portofino ครับ
ไป เรื่อย เอาตัวนี้หอมจริง
อันเนี้ยแหละ
ตัวนี้แบบฉีดแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่าเหมือนอยู่ทะเล มีความแบบ
รู้สึกเหมือนอยู่บนเรือยอชเป็น billionaire
มีความ fresh fresh เออเออใช่ใช่อะไรอย่างนั้น
ใส่สูทลินิน
นี่โคตรชอบเลยแต่ว่าบาง
แพงมาก
แต่บางทีแบบเวลาแบบฉีดไปแรกๆอย่างเงี้ยครับจะมีคนรู้สึกว่าแบบอุ๊ย
ส้มไป
เหมือนอยู่ใกล้เทพเลย
ล้อทำไมอ่ะ
<laughs> เพราะว่ากลิ่นมันดูอินเดียนิดนึง มีความแบบแวบแรกเหมือนกำยานอะ
โอเค นี่ถ้า Neroli Portofino รู้สึกเหมือนกำยานนะ ทั้งหมดที่เหลือของ Tom Ford อ่ะ
<laughs> ใช่
มีอีกเยอะมากที่รู้สึกเหมือนกำยาน
แล้วยิ่งแบบ ตัวอย่างเงี้ยนะสีทองอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยทองทองอย่างเงี้ยโอ้โห
ไม้อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นแหละกำยานหนัก
โอ๊กโอ๊กบูด
เพราะว่า เราเข้าใจนะว่าทำไมถึงนึกถึงบางคนดมน้ำหอม Tom Ford จะนึกถึงกลิ่นธูปนึกถึงกลิ่นกำยานเพราะว่า
อืมอืม กำยาน
base note ของเขาใน character ของ Tom Ford คือต้องทน พอต้องทนเสร็จอ่ะเขาจะใส่
อืม
base note ที่แบบไม้
ครับ
ที่เป็นแบบ patchouli ผสมผสมกันไม้จันทน์ sandalwood อะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ที่เราจะนึกถึง
อืมอืมอืม แต่พอปลายทางนี่คือหอมมากเลยครับรอแบบ
มันโคตร perfect เป็นกลิ่นที่หล่อแล้วก็รวย
จริง
ผู้หญิงใช้ก็ดูแบบ คือมันเป็นกลิ่นสะอาดเนาะ
ใช่
มันเป็นกลิ่นสะอาดที่แบบ แต่อย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าใช้กลัวเปลือง
จริง
ผมว่าราคาตัวนี้น่า12,000แล้วครับ
ราคาแพงมาก
หมื่นหนึ่งสำหรับขวดเนี้ย50แล้วก็ถ้าขวดใหญ่น่าจะ13,000เลย
อืม
แพงอยู่ เดือดราคาถือว่าเดือด
งั้นดมให้หมดก่อนนะ
แต่ว่าคุ้ม น้ำหอมเนี่ยในมุมมองของผมรู้สึกว่าเขาทำให้เรามั่นใจ เหมือนเราใส่เสื้อผ้าที่เราแบบ
อืม
fitting เราอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามั่นใจน้ำหอมเหมือนกันเลยใช้ไปเหมือนจะแพงแต่คุ้มอะ
อืม ใช่ตัวนี้ยังเก็บขวดได้อีกนะครับ
สวยดีเนาะ
น่าสะสมใช่
แต่ที่วางทั้งหมดอะหมดแล้ว
เอาเหรอ
ก็ เปล่าเราเล่น เออเฮ้ยเราว่า Tom Ford มันคือเรื่องของ self confidence และเนี่ยสำคัญคือกลิ่นมันชัดเจน
ใช่ อืม
ว่าเขาไม่เหมือนใครจริงๆอะอย่างที่พตเตอร์บอกว่าแบบใช้ไปแล้วแบบแฟนคนละ
ครับ
feel เลย
ใช่คือมันเป็น feel แบบว่า รู้สึกแบบรู้สึกอบอุ่นขนาดเราได้กลิ่นจากคนอื่นนะรู้สึกแบบว่าโอ๊ยทำไมรู้สึกอบอุ่นรู้สึกแบบว่า
เออเออเออ
คนนี้แบบดูแลตัวเองดีจังอะไรอย่างเงี้ยกลิ่นมันผู้ดีเกินอ่ะ
ใช่อันนี้ พัตเตอร์พูดดีน้ำหอมบางทีเราได้กลิ่นแล้วเราจะสะท้อนไปถึงผู้ใช้เลยอะว่าเขาว่าเป็นคนละเมียดและดูแลตัวเอง
ใช่ ใช่มีพื้นฐานบ้านเป็นยังไง <laughs> เออเหรอเลยเหรอ
โอ้ชัดเลย ชัดเลยเออชัดเลยเออดูเหมือนเป็นเจ้าของเกาะอะไรอย่างเงี้ยถ้าใช้ขวดเนี้ย
เอออะไรอย่างนี้ใช่
Neroli Portofino จริงเขามีพี่น้องในตระกูลเขาเยอะนะครับดีอามาฟี่อะไรก็เต็มไปหมดเลย ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามมาแต่อันนี้เป็นตัวที่
ครับ
4 นะครับที่พตเตอร์ชอบใช้
ครับ
เอาละเอาละตัวสุดท้ายผมขออนุญาตฉีดเลย ตัวนี้ผมชอบมากๆเลย ชอบมากๆมากๆมากๆเลย
นอกกลิ่น Jo Malone เป็นแบบกลิ่นที่แบบ ทุกคนแบบจำได้อ่ะ
กลิ่นนี้คือกลิ่นที่แบบโคตร
อืม
หล่อในมุมมองผม ผู้หญิงใช้ก็คือโคตรเท่
ใช่ อืม
English Oak and Hazelnut นะครับ
ครับ
อย่างเงี้ย
มีเฮเซลนัทมีถั่ว
เนาะรู้สึกว่าพอมันมี nut อ่ะมันกลิ่นมันดูกลมกล่อม
อืมใช่
มันจะคนละ character กับ English Pear Freesia เลยนะ
อันนี้คือ fresh ไปเลยอันนี้คือแบบมีความแบบ
ใช่ น่าค้นหา
เออใช่มีความแบบวิ่งเข้าป่าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เอ อโอ้ยดี เขียวหน่อยหน่อย nut โอ้สุดยอด
เออเออ
โคตรดีโคตรดี
มีความแบบกลิ่นโพงไพรนิดนึงนะ
<laughs> ทำไมคำพูดเรามันดูไม่น่าใช้น้ำหอมเลยพงไพร
<laughs> เออเออ
ใช้ไปไหนครับ อย่างเงี้ย
อันนี้หรอ อันนี้พัดว่าจริงๆแล้วอ่ะออกในงานกลางคืนอ่ะได้
perfect เห็นด้วย
อืม
แล้วมีโอกาสที่จะไปซ้ำกับคนอื่นได้น้อยกว่า Chanel แล้วก็ Dior
ถูกใช่เพราะหลังๆมาเริ่มไม่ใช้สองตัวนี้แหละเพราะว่าหลังๆมาเนี่ยไม่รู้ว่าราคาเขาแพงขึ้นนะแต่ว่า
ใช้ แพงขึ้นแพงขึ้น
แต่คนอ่ะใช้เยอะขึ้นจริงๆ
ใช่
อืม
คือน้ำหอมมันไปเป็นไปตามเงินเฟ้อเลยอ่ะคือแพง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 แล้วแพงอีกอ่ะ
ตัวนี้คือไม่อยากใช้เลยอ่ะ <laughs> เออใช่
คือใน everyday use เหมาะที่จะใช้ คือใช้ไปแบบเราหอมเอง
ใช่
แต่ว่าไม่ได้ไปคาดหวังว่าเราต้องไปชนกับใคร
อืมอืม
แต่เวลาไปงานต้องเจอคนเยอะ
ใช่
แล้วไปเจอน้ำหอมซ้ำมัน
แต่ว่าแนะนำสองตัวนี้เลยอ่ะ
เสีย feel อะเสีย feel เออ
<laughs> สองตัวนี้เลยอ่ะ ใช่
English Oak Hazelnut ดีมากใช้ไปงานโคตรดี แล้วแบบแต่งตัวอะไรก็ได้ก็เอาอยู่กลิ่นมันกลางๆเนาะ
อืม อืม ใช่
เอาตัวไหนใช้บ่อยสุดครับ
ถ้าใช้แล้วหมดไปนะแบบใช้น้ำหอมแล้วแบบหมดเลยหมดเลยยังไม่ทันซื้อซ้ำนะ
ซื้อซ้ำก็ได้ อ่า
คือตัวนี้
จะซื้อซ้ำต้องคิดนิดนึงเนาะ
อืม ต้องคิดนิดนึง
บาทสั่นเลยนะบาทสั่น
ใช่ต้องคิดนิดนึงแต่พอแบบว่าออกแบบใช้ชีวิตประจำวันคือตัวนี้
อ่า โอเคเอ้ยแต่เหมาะนะเหมาะ
แต่ ใช่แต่บางวันที่ต้องการให้กลิ่นอยู่นานอ่ะต้องตัวนี้
โอเคก็ถือว่าครบเครื่องออกงานก็มี
ครบ
choice ด้วยให้เลือกเฮ้ยครบเครื่องแต่ถ้าให้ผมดูนะที่เหมาะกับพตเตอร์มากเลยอะ
ใช่ใช่
คือสองอันนี้จริงๆเพราะว่าคืออันนี้ดูเป็นผมเป็นผู้ชายที่นานๆทีก็จะแอบใช้แต่ว่าลุคเราอ่ะไม่ได้ดูสดใสแบบไม่ได้ดูน่ารักอ่ะคือเราโตแล้วแล้วเราก็ดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่อ่ะแล้วมาใช้
ใช่ไหม อืม อืม
English Pear Freesia มันดูแบบ ขัดว่ะ Neroli ใช้ได้ชอบก็เลยรู้สึกว่าหาโอกาสใช้ยากแต่พตเตอร์ดูเป็นผู้ชายที่ละมุนละมุนน่ะ
ใช่ อืม
English Pear Freesia แม่งโคตรเหมาะเลย
อืม
นะแต่ติดเคสเดียวกันคืออาจจะเจอคนใช้เยอะหน่อยแต่
ใช่
ไม่ต้องแคร์ก็หอมเราส่วน Portofino ก็คือ perfect
ใช่
perfect มากเสียอย่างเดียวเปลืองนะ
เปลือง ตอนฉีดอะตอนจะหมดอะ คว่ำแล้วคว่ำอีกอะ <laughs> ถ้าเปิดขวดออกมาได้นะเปิดแล้ว
ดี ถ้าเปิดก็น่าจะเสียเลยเพราะมันต้องแบบเอาครีมดึงออกมา
เออใช่ ใช่เพราะว่าแบบอันนี้เขาออกมาจากไอ้นี่นะ QC มาจากโรงงานเลย
เฮ้ยน้ำหอมพตเตอร์เอาจริงๆนะเราคาดหวังตอนแรกอะว่าพตเตอร์จะต้องแบบ แฟนซีกับน้ำหอมเพราะเห็นชอบแต่งตัวดูแลตัวเองหรือใช่ป่ะต้องบอกว่าผิดคาดนิดหนึ่ง
อืม ใช่
รู้สึกว่าพตเตอร์จะต้องแบบโหต้องมันเลยอะต้องมีน้ำหอมแบบเยอะๆมากเลยอะ แต่สุดท้ายเฮ้ยก็ใช้ basic เหมือนกันนี่หว่าดังนั้นจริงๆแล้วอะมันไม่ได้จำเป็นว่าทุกคนแม่งจะต้องมีน้ำหอมที่เยอะนะอย่างที่พตเตอร์บอกอะถูกเลยน้ำหอม3ขวด5ขวดจริงๆก็พอนะ
ใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วอ่ะถามว่ามีเยอะไหมมันก็มีเยอะกว่านี้อยู่แต่ว่าที่ใช้จริงๆอ่ะรู้สึกมีแค่เนี้ย
มันเป็นไปตามช่วงด้วยปะ
หยิบ ใช่ใช่
แบบช่วงนี้ใช้นี้มันก็จะล็อตเนี้ย
อยู่แค่นี้เลย หมดแล้วก็หาอีกนะเออพยายามพยายามจะเป็นกลิ่นเดิมให้ได้
เดี๋ยววันนี้หลังจากที่คุยน้ำหอมกับพตเตอร์ค่ะเดี๋ยวผมจะแนะนำป้ายยาน้ำหอมข้างหลังแต่ว่าเป็น
ครับ
off scene นะอาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะมันน่าจะนานผมจะป้ายยาสัก
เฮ้ย
3-4 ตัวแต่ พตเตอร์สิ่งที่ขาดหายไปแต่ผมไม่รู้ว่าพตเตอร์เป็นคนชอบใช้หรือเปล่าคือน้ำหอมที่เข้ม น้ำหอมที่เข้มคือน้ำหอมที่รู้สึกเลยว่าเนี่ยอย่างเงี้ยแหละคือน้ำหอมที่กำยานแล้วก็ธูปแล้วก็เข้มจัด
อืม
เป็นของขวัญที่ผมจะให้พตเตอร์ แล้วคุณรู้ไหมนี่มันขวดสุดท้ายแล้วนะ
<laughs>
<laughs> โอเค
โอ้ยขอบคุณครับ
แกะแล้วลองดมครับ
แกะแล้วดอมลองดม
จริงๆมันเป็นคอลเลกชันที่ผมทำตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วมันหมดไปนานแล้วครับ
อันนี้คือ
อันนี้จะเป็นเหมือนเวลาคุณไปที่ไปเรียนแล้วมันก็จะมี raw material ให้ดมเนาะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อครับผม
แล้วก็เป็น pocket square ครับเป็นผ้าวูอันนี้มันชื่อกลิ่นว่า Mysterious Wool
อืมอันนี้ก็คือเป็นไม้ไปเลย
คุณต้องฉีด
โอ๊กวูด
แล้วผมจะเล่าแล้วก็จะอธิบายให้คุณ
โอ๊กวูดไปเลยวิธีฉีดน้ำหอมฉีดไงครับ
ผมฉีดเป็น10ผมชอบฉีดใส่เสื้อผ้า
ใช่ไหมออกมันก็เหมือนกัน
สักหาสักคืบหนึ่ง
งั้นเหมือนกัน
เพื่อไม่ให้เป็นดวง เพราะว่าเป็นคนที่บางทีฉีดใส่คอแล้วมันจะแดงๆอาจจะแพ้แอลกอฮอล์หรือเปล่าไม่รู้
อืมอืม อ่าอ่าอ่าอาจจะแพ้อะไรอย่างนี้
กลิ่นแบบนี้แหละคือกลิ่นที่นี่ดมจากอันนี้ก็ได้ครับ เป็นกลิ่นที่เรียกว่าสุดทาง ถ้าในศัพท์ของน้ำหอมเขาจะเรียกว่า beast mode
ครับ
คือเป็นน้ำหอมปีศาจอะไรเงี้ย
อืม
เข้มสุดทาง
เราว่ามีกลิ่นแบบความไม้ชัดมากๆเลย
ไม้มากๆไม้มากๆเออไม้มากๆไม้จัดโอเคไม้วานิลา
อืม นะ ไม้มากๆอ่าโอ้แต่วานิลาก็ชอบมาเวลาแบบขึ้นรถชอบมีแบบอยากให้มีกลิ่นแบบวานิลาอยู่ในรถนะ
เออ ไม้วานิลา คำมากำเน็ตหรือเปล่า
เอออะไรประมาณ
เออ
<laughs> เข้ามาคอมเมนต์
ผมก็ชอบซองที่เป็น sachet ของคามาคาเม็ด
เออ เข้ามาคอมเมนต์นี้เป็นอะไรที่ success มากคือแบบซื้อเขามาตั้งแต่เด็กอะจนวันนี้เขาส่งมาให้แล้วอะ
ดี ใช่ <laughs> แต่ดีแต่ดีเขาดีผมว่ากลิ่นวานิลา
<laughs> เออ
perfect สุดแล้ว
ใช่ของเขาดีมากกลิ่นอะวานิลา
มีอยู่สองสามวานิลามั้งสองหรือสาม
rose ก็ดี
เออ
rose ก็ดีพันว่า
เป็นอะไรที่ดีมากแล้วไอ้ใส่พวกเม็ดเม็ดอย่างเงี้ยมันไม่ได้ซึมเข้าไปมันไม่ใช่ของเหลวไม่ใช่ liquid มันจะไม่ซึมเข้าไปในตัวกรองแอร์เท่าไหร่
อืม เออเออ อืมอืมอืม
อ่ะ
อ่าดีครับ
อันเนี้ยเป็นน้ำหอมที่คุณไม่เคยดมเนาะ คุณดมแล้วคุณรู้สึกไงบ้างครับพัตเตอร์
เหมือนเหมือนเปิดเป็นโน
อ๋อไปกลิ่นไม้เก่า
แรก
ๆอื
แบบแรกเป็นกลิ่นแบบเหมือนคลาสสิกนิดนึงเป็นโนไม่ได้เหมือนกลิ่นแบบไอ้นี่นะ
ม โอเค
<laughs> อะไรนะ <laughs> อะ
อะไรอะ
ไม้นั่นนะ
อ๋อโอเคโอเคมันคือกลิ่นไม้แหละกลิ่นไม้มันจะมี
เออ
character ของกลิ่นไม้เก่าๆอยู่
อืม ครับ
เออแล้วก็พอ
คลาสสิกครับ
ผสมกับวานิลา
อืม
feel ประมาณนั้นนึกถึงคนที่ใช้ต้องเป็นประมาณไหนครับ
ครับ อืมพัดว่า ก็น่าจะเป็นคนที่แบบใส่สูทนะ
อื
อืมแล้วก็
ม
น่าค้นหา
feel แบบนี้เดินเข้ามาหาเราอยากคุยกับเขาไหม
คุยดิ เรื่องอะไรจะไม่คุย
<laughs> อาจจะว่ากลิ่นมันโอเคมันไม่ได้แบบเข้ม
<laughs> คืออย่างนี้พัดว่ากลิ่นอย่างเงี้ยยังโอเคกว่ากลิ่นฉุน ฉุนแบบแวบแรกคือฉีดน้ำหอมแล้วรู้สึกแบบ
หรออย่างนี้ไม่ฉุนเหรอ
ไม่ยังไม่รู้สึกฉุน
อ๋อ โอเคโอเค
ยังไม่รู้สึกฉุนเพราะว่าแวบแรกเราดมออกว่าอ๋อนี่มันคือกลิ่นแบบว่า กลิ่นเหมือนกลิ่นไม้กลิ่นแบบ
เอาต้องใช้คำว่าอย่างนี้มันพุ่งไปหน่อยมันจะมีกลิ่นบางอันที่มันแหลมแล้วก็พุ่งเกินไปเออเขาเรียกว่ากลิ่นมันคมไปหน่อย
ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่
อันนี้มันละมุนมันอาจจะเข้มแต่มันละมุน
ใช่อันนี้ละมุน ใช่ครับ
อ่า คือวันนี้เราจริงๆแล้วว่ามันจะต้องมีอีกตัวหนึ่งที่เหมาะกับพัตเตอร์มากกว่านะครับแต่ว่าผมกึ่งๆอยากจะแกล้งพัตเตอร์ด้วยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้ตัวนี้เป็นของขวัญเพราะรู้สึกว่าลำดับ น้ำหอมที่ใช้มา category ของเขาอะค่อนข้างเรียบ
อืม
ยังไม่มีอะไรที่แบบเฮ้ยวันเนี้ยเท่
อืม ครับ
เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่พัตเตอร์ยังขาดอยู่ใน list ของตัวเอง
ในแคท <laughs> อ่า
เออใน list ของตัวเองมันยังแหว่งแหว่งอยู่นิดนึงก็เลยอันเนี้ยอาจจะเติมเต็ม
อืมอืม ก็คือตัวที่เข้ม
ให้ complete
ครับผม
เข้มออกงาน woody จัดๆมันเหมือนเป็นขั้นกว่าอีก 3 ขั้นเพิ่มจาก English Oak and Hazelnut
อันนี้พี่ปรุงเองเหรอ
อ่ะอันนี้ผมต้องทำร่วมกันกับ perfumer
อ๋อ
แต่ว่าเรา develop เองกันประมาณเป็นปีเป็นปีเป็นปีครับ
อืม
ก็ถือว่าเป็นของขวัญ Happy New Year แล้วก็แทนคำขอบคุณที่วันนี้มาแชร์กัน
โอ้ขอบคุณครับ ได้เลย
เนอะเราอาจจะแชร์อะไรไม่ได้มาก แต่ก็เหมือนมาแชร์ว่าจริง ๆ น้ำหอมอ่ะคุณแค่เจอในสิ่งที่คุณชอบ คุณรู้ว่าคุณจะใช้ไปไหนเนอะแค่นี้ก็เพียงพอละ
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือมันมีน้ำหอมที่แบบว่าที่เราซื้อเราอยากได้มากๆเลยแต่พอดมเอามาใช้จริงๆแล้วมันเหมือนกับแบบไม่
อือฮึ
match กับชีวิตเรา
ถูกต้องจริงเห็นด้วย
มาแล้วเราเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าถ้าน้ำหอมขวดเนี้ยหมดไปอ่ะเราควรจะ
อือฮึ
move on ไปใช้ขวดใหม่หรือกลิ่นใหม่ๆหรือเปิดใจเป็น
อื
ไปแบบไปเจอกลิ่นใหม่ๆบ้างเหมือน Davidoff อย่างเงี้ย
มันเด็กมันเด็ก
<laughs> เออ Davidoff นี่คือแบบ คือต้อง fresh แบบผู้ชายก็ต้องฉีดแบบ fresh ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มันเข้าใจง่ายแต่ว่ามันเถียงไม่ได้ว่าทุกครั้งที่เราได้กลิ่น
อืม
Davidoff Cool Water เราก็จะรู้สึกว่าย้อนกลับไปในวัยเด็ก
อืม ใช่
มันก็จะสร้าง memory แปลกๆให้เราเหมือนกัน
กุชชี่อย่างเงี้ย อย่างกุชชี่อย่างเงี้ยกุชชี่ที่เป็นแบบขวดแบนๆ
อือหือ
อืมตัวนั้นก็ถัดมาจาก Davidoff เงี้ย
อันนั้นจำไม่ได้ตอนนี้กุชชี่ที่รู้จักก็เป็น
เออ
Gucci Guilty
จะมีความแบบกลิ่นแบบเหมือนแบบเหมือนห้างนิดนึง
โอเคสดชื่นสดชื่นเขียวๆหน่อย
<laughs> เออ ใช่ใช่
โอเค
ครับผม
วันนี้ขอบคุณนะครับพัตเตอร์เดี๋ยวหลังไมค์ผมจะป้ายยาคุณอีกเออตอนนี้เห็นว่าพัตเตอร์ทำรายการด้วยที่ on YouTube
ครับผม ใช่ ใช่ครับ
กินกินเมาเมาเรื่องเมานี่ผมไม่สงสัยเลยแต่เรื่องกินทำไมอะทำไมถึงเป็นกิน
<laughs> ไม่คืออย่างนี้คือตอนแรกอะอยากหารายการที่แบบว่าสามารถ มองแล้วมันสามารถโตได้
โอเคไม่มีจุดจบอ่า
ใช่ไม่มีจุดจบแบบว่าเราแบบเรามีจุดเชื่อมสักจุดหนึ่งสำหรับแขกืรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมี
อ ม
activity ทำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเรื่องกิน
อื มโอเค
ที่เรารู้สึกว่าเออกินมันไปด้วยกันกับเรื่องที่กำลังจะเล่าได้แบบทำไปด้วยกินไปด้วยแล้วก็เล่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
feel เหมือนเมาเมาคุยกันกับเพื่อน
ใช่ feel แบบว่าเหมือนโต๊ะอาหารโต๊ะเนี่ยเราเอาเรื่องราวที่เป็นเรื่องราวของเพื่อนๆเนี่ยมาพูดกัน
อื
มาเล่าให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเป็นแบบคือ concept คือเป็นรายการเพื่อนเลยเอาง่าย
ม รายการพวกนี้ไม่ต้องไม่มีสคริปต์อะใช่ปะ
ๆคือมีสคริปต์แต่ว่า
ปล่อยยาว
เชื่อไหมว่าไม่เคยได้ใช้สคริปต์เลย
เชื่อคือโอเคมันอาจจะเป็น
เออ
bullet point หน่อยๆแล้วกันว่าให้เราไม่หลุดกรอบ
คือยาวมากสคริปต์อะแต่ว่าแบบไม่เคยได้ใช้เลย
ผมว่าคนที่เหนื่อยที่สุดนะของรายการนี้นะ
ครีเอทีฟเหรอ
คนตัด
อ๋อ
ผมว่านะตัดออกมาประมาณ 15 20นาทีไหมแต่ผมว่าฟุตต้องเป็นชั่วโมง
เพ ราะมันต้องฟัง
เออเรื่อยเรื่อยมันต้องเมาอ่อกแม่น้ำไปหลุดไปเรื่อยๆเนาะ
ใช ใช่แต่พอทำไปสักพักหนึ่งเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอะไรคือ trick ของเราใช่ไหมใช่ไหม
จับจุดได้ดีดี
พี่ก็เข้าใจ <laughs> แบบทำอยู่ด้วยแต่สักแป๊บหนึ่งก็รู้แล้วว่าแบบอะไรคือเนื้อหาที่เราต้องการจะได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับเหมือนจับจุดได้
เออ โอเค ดี เฮ้ยดูสนุกผมชอบผมชอบเออ
แล้ว ใช่ ก็เป็นรายการเพื่อนแหละพูดไปเรื่อย
คือไปดูคนเมาส์กันน่ะแหละ
ๆแล้วต้องเป็นเพื่อนที่แบบว่าต้องมีเรื่องเล่าจริงๆนะแบบไม่ใช่แบบว่าเออแขกแบบ
ดังนั้นทุกคนนะต้องสนิทกันไง
ใช่
อย่างนี้มันจะมีวันหมดไหมเพื่อนสนิทคุณจะไม่หมดเลยเหรอ
ต้องตีสนิท <laughs> อย่างพี่หวายล่าสุดที่มาใช่ป่ะพี่หวายล่าสุดก็คือแบบว่าแปลว่าขอร้องล่ะ
เออเออ อืม
มึงเราไปเจอเขาเถอะที่เกาหลีอะตอนนั้นคือไปเกาหลีแล้วถ้าเราไม่ไปเจอเขากูไม่มีเรื่องเล่าแล้วนะอย่างเงี้ย
อ๋อคือต้องเป็น
เราต้องไปแบบ
make friend ก่อน
คืออย่างน้อยอะเราแบบไม่ได้ผงผางแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบชวนเขามาเป็นแขกรับเชิญอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเหมือนทั่วไป
อืม เออมันไม่ออกรสออกชาติ
คือคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์เพื่อนไงมันเลยต้องเอาเรื่องที่เป็นวีรกรรมหรือเรื่องที่เราเคยโดนหรือเราอะไรอย่างเงี้ยมาเล่าให้
เออ เหนื่อย ถ้าข้อจำกัดคุณเหนื่อยเหมือนกันนะ
มาก
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันนะ
<laughs> มาก
โอเคเพราะว่านี่กี่เทปได้แล้วครับตอนนี้
10กว่าเทปแล้ว15ได้
โอเค
15ได้
ปีใหม่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆแต่คอนเซ็ปต์น่าจะชัดขึ้น
ใช่ ชัดขึ้นก็พยายามแบบคือพยายามไม่ใช้แขกรับเชิญมากถ้าใช้แขกรับเชิญมากมันจะกลายเป็นแบบว่าเหมือนรายการไดฟ์คนจาก
มอชายจาก guest เนาะโอเค
เออใช่เพราะไม่งั้นถ้าวันหนึ่งเราไม่มีเกย์เรายังไงอะ
อ๋อจริงๆเพราะจริงๆเราไม่มีใครเราก็แค่คุยกันกับแพรวาสองคนแล้ว
ใช่เราก็สลับสลับกันบ้างซึ่งคนก็ชอบนะชอบในความเคมีแบบเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คุยกับ อืมคือต่างคนต่างพูดเก่งอยู่แล้วป่ะ
เออ
แล้วก็
แพรวาจริงๆแล้วเป็นคน introvert
เอา
ใช่
โอเคโอเคแต่มีพัตเตอร์ไงพัตเตอร์คือคูณสองแพรวาคือคนปกติ
เออ โคตรเหนื่อยเลยเอาดีๆเหนื่อยมาก
<laughs> พอเจอกันแล้วก็เลยอ๋อโอเคหนึ่งเท่าหนึ่งเท่าเหนื่อยหน่อยเออ
เออ ใช่แต่ก็สนุกครับคือทำไปเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกแบบว่าเออมันมีความเป็นแบบเราก็มีความเป็นเจ้าของของรายการถูกไหมเราก็มีความอยากให้มันเติบ
เออดีดีดี ดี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 
โตไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ดีครับดีครับเดี๋ยวไปติดตามกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างไว้ให้เนอะเดี๋ยวอาจจะไปดูไฮไลท์ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบดูแล้วมันก็เบาสมองแล้วก็เพลินๆดีด้วย
เออ ครับผม ดูก็เหมือนเพื่อนคุยกันเหมือนมาคุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนทำขับฟังขับเฮาอะไรอย่างงี้
เหมือนฟัง Clubhouse โอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับพัตเตอร์น้ำหอม5ขวดแล้วก็ขอส่งมอบของขวัญอย่างเป็นทางการ
ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วไว้มีโอกาสมาเมาส์กันอีก
ครับ
วันนี้ผมจะป้ายยาครั้งหน้าคุณต้องมีประมาณสัก10ขวดที่แม่งโคตรหายาก
พัดว่าใช่แน่เลยเอาดีๆเออ
เออครั้งหน้าเดี๋ยวเจอกันอัปเดตครับขอบคุณครับพัตเตอร์
ครับผม ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
กินเร็วๆไม่อันเนี้ยคือตีเล่นแต่มันมีช่วงตีจริง
เหมือนแบบ
โอ้ยเลิกคบกันไปเลยค่ะ
เออเหมือนเลิกคบเลย
นี่เลิกคบกันมาเป็นปีนะจ๊ะเช็ค